สวัสดีทุกคนอยู่ผมทีทีเกมเมอร์นะครับแล้ววันนี้เราอยู่กันในเกมของ Minecraft นะครับ เราอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ของ l i p b o t นะครับอ้าวโทษทีเผลอกดออก อยู่ในเซิร์ฟของ l i p b o t นะครับมินิเกม Bed War นั่นเอง ก่อนอื่นเรามาทับ register ก่อนเลย What? เอา มือมันชอบไปโดนนะไอ้ตรงออกอะนะ หลุด ไม่ได้หลุดหรอกคือ โอเค โอเค กลับมาทับ register กันก่อน ทับ REGISTER 1541 What the REGISTER 1415ก็ได้ ฮะ ช่างหัว เข้ามาเลยแล้วกัน โอ้ โซโล่ ได้ จะมาโชว์กากให้คุณดูกัน เล่นสักสองตา โอ้ยตั้ง10 กว่าวิ เต็มตัวครับ ฮะ มาแล้วอันนี้แบบโซโล่นะครับ เดี่ยว มีทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 8 8ทีมนะครับ มีทั้งหมด8ทีม โอเค ได้ลงได้เหล็กได้อะไรมาเรียบร้อย มันชอบเจาะมาจากข้างบนกัน ปิดแค่นี้ แล้วก็ บล็อกมาโอ้ย โอเค เอาบล็อกมาปิด ผมระวังแค่คนเกรียนเตียงก็พอแล้วผมอะ ผมไม่อะไรมากครับแค่นั้น ผม จบ เนี่ยการกันเตียงของผม เก็บเหล็กเก็บทองเก็บอะไร ผมต้องสร้างทางอ้อมไปข้างหลังหน่อย เพราะไม่งั้นมัน เอ้ย เหล็กกู โอเค แค่นั้นแหละ สร้างทางอะไรแล้วทางกลับไป เดี๋ยวจะสร้างให้มันดีๆ โอเค โอเค เกาะ เป็นสีฟ้าเหรอ What? ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะโซโล่เนี่ย Pickaxe โอ้ยโอ้ยเกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว โอ้ อะไรกันกันหนาว ดูท่าแล้วน่าจะเล่นแค่ตาเดียวเลยเนี่ย ผมอาจจะต่อช้านะครับ เพราะว่า ถ้ามันโดนปุ่มออกเนี่ยว่ามันกดพลาดตึเด้งออก เดี๋ยวนะกูสีนี้ อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยอย่าทำอย่างนี้ดิเฮ้ย กล้าปะล่ะกล้าเปล่ากล้าเปล่า เออ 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 ได้อย่างนี้ต่อขึ้นก็ได้ มามึงมามึงมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย what เฮ้ย แบ่งเป็นสองตอนสองตอนดีไหมเนี่ย อ่ะวันนี้ก็แบ่งไปก่อนตอนหนึ่ง